เมื่อไม่กี่วันก่อนน้องลิซ่าไปร้านอาหารบาร์บีคิวเกาหลีใน LA ค่ะ ล่าสุดมีภาพนี้เปิดเผยออกมาจาก IG ของร้านบาร์บีคิวที่ชื่อว่า Origin Korean Barbecue ซึ่งตั้งอยู่ที่ LA นั่นเองค่ะทุกคนแคลิฟอร์เนีย ทางร้านได้โพสต์ภาพนี้ค่ะ เป็นลายเซ็นของน้องลิซ่า น้องลิซ่าคือกินไม่อยู่กี่อย่างนะคะเนี่ยไม่ปิ้งย่างก็หม้อไฟเลยจ้า ตอนนี้ก็กำลังมีคนมโนอยู่ค่ะว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปที่ร้านนี้เมื่อ 2-3 วันก่อน มโนว่าน้องลิซ่ากลับเกาหลีเพราะว่าวาเลนไทน์บ้าไปแล้วจ้ะแม่ลูกสาวไปที่สาขา LA โดยเขาบอกว่าเป็นบาร์บีคิวเกาหลีแท้ๆเลยนะคะเนี่ยว่าเมนูของร้านนี้ดึงดูดความสนใจของต่อมรับรสด้วยเมนู signature เช่นหม้อไฟเนื้อเสือร้องไห้กับราเมนซึ่งปรุงจากน้ำซุปเฉพาะสูตรของร้านนั่นเองค่ะ ต้มอย่างน้อยเป็นเวลา 5 ชั่วโมงเลยทีเดียว เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.ถึงเที่ยงคืน เวลาก็ตามบ้านเขาเลยค่ะ เป็นปกติประจำเวลาที่น้องลิซ่าทำงานไปด้วยก็จะเที่ยวไปด้วยหาร้านอร่อยๆกิน ก็เป็นเรื่องปกติ balance ชีวิตให้ปังๆไปเลย แฟนคลับบอกว่าเห็นลายเซ็นน้องลิซ่าอยากจะถามน้องลิซ่าว่าฝึกเซ็นลายเซ็นใหม่หรือยังคะหรือว่าเอา2แบบมารวมกันลิซ่ากับ L Loud มันเท่ดีนะ ซึ่งเมื่อเข้าไปส่อง IG ของร้านค่ะ ก็มีการโพสต์ไม่ได้โพสต์อะไรเยอะมากมาย เดี๋ยวแอดจะฝากลิงก์ IG ไว้ให้ด้วยกันนะคะ เผื่อว่าใครจะสนใจ มีแม่ๆอยู่แถว LA แล้วก็อยู่ใกล้ร้านที่น้องลิซ่าเคยไปมาก่อน ก็สามารถแวะไปกันได้ค่ะ IG จะปักไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ
Then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like